TOYOTA REVO นะครับ Z Edition นะครับ ติดตั้งกล้องมองหลังแท้ แล้วก็ จอวิทยุ Pioneer หน้าตาแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันที่พวงมาลัย ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนโหมดได้หมดเลยทุกอย่างปกติ เปลี่ยนคลื่น รับสายวางสายก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า ตอนนี้ต่อกับ Android Auto ไว้นะครับ ก็สามารถใช้แผนที่นำทางได้นะครับ เป็น Google Map เลยนะฮะ ขึ้นนี่อ่าเห็นไหมฮะ เราใช้งานอะไรก็ แฟชั่นไอแลนด์
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย แฟชั่นไอแลนด์และเดอะพรอมานาดเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในประเทศไทย บริหารงานโดยบริษัทสยามรีเทลดีเวลลอปเมนต์จำกัดค่ะ
ไปแฟชั่นไอแลนด์
กำลังแสดงผลสำหรับไปแฟชั่นไอแลนด์
โอเคครับ เรามาดูกล้องมองหลังนะฮะที่ทำการติดตั้งเข้าไป โอ้โห นี่หกเกียร์ นี่ฮะกล้องมองหลังจะมีเส้นนะฮะของแท้ก็จะเห็นกันชนท้ายนะครับ คือเกียร์มา โอเคครับผม